กลับเข้ามาช่วงรหัสลับ DNA นะครับวันนี้ช่างภาพของเราใจดีไปแอบส่องมาให้ถึง
ค่ะ
2 คันเลยทีเดียว
คันแรกที่คุณใบ้มาช่วงพรีวิวดิฉันรู้แล้ว แล้วคุณผู้ชมทางบ้านก็ทราบแล้วว่าเป็น Porsche
ถูกต้อง
911 ใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะครับ
แล้วอีกคันหนึ่งที่บอกว่าเป็นคู่แข่งของทั้งมินี่แล้วก็ของ Fiat 500 มันเป็นรุ่นอะไรอ่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นที่บอกว่าตั้งแต่ภาพสเก็ตเลยใช่ไหมคือเรื่องมันมีที่มาที่ไปของมันนะครับถ้าอยากรู้ก็ต้องเข้ามาฟังไกลๆครับผม นั่นแหละครับเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
เฮ้ยมันยังไม่ได้เล่าเลย
เอาละโอเคโอเคไปฟังกันเลยครับ
ช่วงรหัสลับ DNA
เริ่มแรกเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นหลังจากที่นิกเรลลี่ประธาน GM ยุโรปเข้ามารับตำแหน่งในเดือนพฤศจิกายนปี 2009 นั่นคือเร่งกระบวนการและขั้นตอนพัฒนารถยนต์ขนาดเล็กรุ่นใหม่ให้เป็นจริงขึ้นมาให้ได้เร็วที่สุด ซึ่งรถเล็กคันใหม่นี้นะครับจะต้องมีความทันสมัยเข้ากับรสนิยมของคนเมืองและจะต้องไม่เป็นการลดเกรด Opel Corsa รถเล็กที่มีจำหน่ายอยู่ในตลาดปัจจุบัน หรือพูดง่ายๆว่า Opel จะไม่นำ Corsa ไปปรับเปลี่ยนใดๆเพื่อให้ราคาถูกลงแล้วนำออกขาย ซึ่งการตัดสินใจในครั้งนี้ครับทำให้ตลาดรถเล็กในยุโรปมีความตื่นตัวขึ้นอย่างมากเพราะมีภาพหลุดของ Opel Junior รถเล็กรุ่นใหม่ของค่ายทยอยออกสู่สายตาสาธารณชนอย่างต่อเนื่องตลอดปีกว่าๆที่ผ่านมา โดย Opel Junior ถูกวางตัวตั้งแต่ยังเป็นภาพสเก็ตว่าให้เป็นคู่แข่งโดยตรงของ Mini และ Fiat 500 และจะเริ่มทำการผลิตตัวถังแบบ 3 ประตูความยาว 3.7 เมตรก่อนในช่วงแรก ตามข่าวเขาว่าจะใช้แพลตฟอร์มช่วงสั้นของ Opel Corsa บวกกับความโดดเด่นของ Opel Agila โดยหัวหน้าทีมออกแบบ Mark Adams กล่าวว่า Opel Junior มีจุดกำเนิดมาจากคอนเซปต์คาร์ที่มีชื่อเดียวกัน สำหรับการออกแบบจะเป็นไปในแบบผสมผสานเอาความทันสมัยและความมีลักษณะเฉพาะตัวเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว นอกจากนี้การออกแบบภายในของ Opel Junior ยังเน้นที่ความพึงพอใจของผู้เป็นเจ้าของเป็นหลัก ในส่วนของเครื่องยนต์ Opel Europe ประกาศจะใช้เงินทุน 11,000 ล้านเหรียญยูโรสำหรับการพัฒนารถรุ่นใหม่และชุดส่งกำลัง เพื่อให้เครื่องยนต์ขนาดเล็กรุ่นใหม่เป็นเครื่องยนต์เบนซินที่มีความสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงต่ำและผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 6 ให้ได้ภายในเวลา 3 ปีต่อจากนี้ อย่างไรก็ตามผู้บริหารของ Opel ยังบอกด้วยว่าระบบขับเคลื่อนลูกผสมแบบไฮบริดจะมีมาให้เลือกใช้ด้วยเช่นกัน และหากไม่มีโรคเลื่อนมารุมเร้า Opel Junior ก็น่าจะเริ่มเดินสายการผลิตในโรงงานของ Opel ที่เยอรมนีได้ตั้งแต่ปลายปีนี้เป็นต้นไป และเริ่มการจำหน่ายอย่างจริงจังได้ตั้งแต่ต้นปีหน้า ส่วนอนาคตที่เคยยิ่งใหญ่ในโลก city car ของ Opel จะกลับมาอีกครั้งหรือไม่นั้น Opel Junior ใหม่ น่าจะเป็นคำตอบได้เป็นอย่างดี ส่วนอีกคันที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้คือ เจ้าความเร็วหน้ากบอย่าง Porsche 911 GT3 ใหม่ ที่คาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงานมหกรรมยานยนต์ลอสแองเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา หรือไม่ก็ที่งานมหกรรมยานยนต์ปารีส เพราะทั้งสองงานนี้มีกำหนดจัดงานในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกัน สำหรับภาพที่เราเห็นกันอยู่นี้ เป็นการทดสอบของ Porsche 911 GT3 ในสภาพที่มีการพลางตัวเล็กน้อย Porsche 911 GT3 ใหม่ มีความแตกต่างไปจากรุ่นเดิมที่เป็นปีกหลังแบบตายตัว ปลายท่อไอเสียคู่ย้ายมาโชว์ตัวอยู่กึ่งกลางกันชนหลัง สเกิร์ตหน้าและกันชนหน้าออกแบบให้มีอารมณ์ที่ดุดัน และเร้าใจมากขึ้น พร้อมกันนี้ที่ปลายฝากระโปรงหน้าได้ติดตั้งช่องดักอากาศไว้ ช่วยให้ 911 GT3 ใหม่ ดูดุดันยิ่งขึ้น ส่วนเครื่องยนต์ก็แรงสะใจกับขนาด 3,800 ซีซี 453 แรงม้า ทำงานร่วมกับเกียร์ PDK คลัตช์คู่ 7 จังหวะครับ และสำหรับท่านที่ชื่นชอบ Porsche นะครับ เราก็ได้ข่าวมาว่า 911 GT3 2013 เนี่ย จะมาเปิดตัวในโชว์รูมนะครับ
อืม
แล้วก็รับออเดอร์ตั้งแต่ต้นปี 2013 เป็นต้นไปในยุโรปครับ ส่วนเจ้ารถคันนี้จะเข้ามาในบ้านเราเมื่อไหร่ยังไงนั้นนะครับ เมื่อ Carnatomy รู้เนี่ย ก็จะนำมานำเสนอท่านผู้ชมให้รับทราบกันทันทีครับ
รับรองว่าไม่ให้คุณผู้ชมตกข่าวแน่นอนค่ะและสำหรับช่วง X-ray นะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าเราจะมาพูดถึงฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์นะคะ อาทิตย์ที่แล้วพูดถึงประโยชน์ของมันไปแล้ว อาทิตย์นี้เราก็จะมาพูดกันต่อว่า ถ้าเราจะนำมาติดรถของเราเนี่ยมันต้องมีรายละเอียดยังไง ต้องดูหาข้อมูลยังไงถึงจะเหมาะสมกับรถเรานะคะ แล้วก็ราคาด้วย เดี๋ยวนี้ฟิล์มกรองแสงแพงเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะในช่วง X-ray ค่ะ ช่วง X-ray สนับสนุนโดย
ใหม่ Chevrolet Sonic So You.
ในตลาดบ้านเรา มีฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์ให้เลือกมากมายหลายยี่ห้อ ก่อนจะติดฟิล์มจึงต้องพิจารณารายละเอียดต่างๆให้ดี โดยเริ่มจากคุณภาพของฟิล์มกรองแสง เช่นเปอร์เซ็นต์ของการลดความร้อน การลดรังสี UV การสะท้อนแสง และการปล่อยให้แสงส่องผ่าน ซึ่งทั้งหมดต้องเป็นค่ามาตรฐานจากโรงงานผู้ผลิตที่เชื่อถือได้ มิใช่ค่าโฆษณาโดยปราศจากหลักฐานอ้างอิง ต่อมาต้องพิจารณาว่าเป็นฟิล์มกรองแสงที่ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานสากลและมีที่ตั้งชัดเจน เช่นเดียวกับผู้จัดจำหน่ายในประเทศไทย ก็ต้องเป็นบริษัทที่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจฟิล์มกรองแสงอย่างต่อเนื่องยาวนาน มีมาตรฐานการรับประกันคุณภาพที่เชื่อถือได้ ไม่มีการโฆษณาชวนเชื่อเกินจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเปอร์เซ็นต์การลดความร้อน และคุณสมบัติต่างๆของฟิล์มกรองแสง ราคาต้องสมเหตุสมผล เหมาะกับคุณภาพที่ยอมรับได้ ส่วนมากฟิล์มเคลือบโลหะ จะมีราคาสูงกว่าฟิล์มเคลือบสีประมาณ 1-2 เท่า นอกจากนี้ยังควรพิจารณาถึงวิธีการทดสอบคุณภาพของฟิล์มกรองแสงด้วย ว่าเชื่อถือได้หรือไม่ เช่น ไม่ควรทดสอบฟิล์มด้วยแสงสปอตไลท์หรือยืนท่ามกลางแสงสปอตไลท์ โครงสร้างของฟิล์มกรองแสงต้องผลิตด้วยเทคโนโลยีเคลือบโลหะ ซึ่งทำให้ฟิล์มมีความคงทน กันความร้อนได้อย่างดี และไม่เปลี่ยนสี สุดท้ายคือ ช่างติดตั้งต้องผ่านการอบรมจากผู้ผลิต และมีความชำนาญงานสูง รวมถึงต้องมีสถานที่และอุปกรณ์ติดตั้งที่เหมาะสม ทันสมัย สำหรับการดูแลรักษา หลังจากฟิล์มแห้งสนิทและกาวทำงานอย่างเต็มที่แล้ว ควรปฏิบัติดังนี้ ห้ามเลื่อนกระจกขึ้นลงเป็นเวลา 7 วันหลังจากติดฟิล์ม เพื่อให้ฟิล์มอยู่ตัว ระยะเวลาในการอยู่ตัวของฟิล์มจะใช้เวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์ ขึ้นอยู่กับชนิดของฟิล์มที่ติดตั้ง อุณหภูมิความชื้นในอากาศ คราบความชื้นที่อยู่ระหว่างกระจกกับฟิล์ม แต่จะแห้งและหายไปหมดเอง ควรจอดรถตากแดดหลังจากติดฟิล์ม เป็นระยะเวลาอย่างน้อย 15-21 วัน จะช่วยให้กาวในเนื้อฟิล์มแห้งเร็วขึ้น งดใช้ระบบละลายฝ้าที่กระจกหลัง 30 วันหลังจากติดฟิล์ม เพราะจะทำให้ฟิล์มเกิดการเสียหายได้ ห้ามใช้น้ำยาล้างกระจกที่มีส่วนผสมของสารแอมโมเนียเช็ดทำความสะอาดฟิล์มโดยเด็ดขาด ให้ใช้ผ้านุ่น และน้ำหรือสบู่อ่อนๆเช็ดทำความสะอาดฟิล์ม ซึ่งจะช่วยทำให้เนื้อฟิล์มใส และรักษาเนื้อฟิล์มได้ดี ก่อนเช็ดทำความสะอาดทุกครั้ง ควรตรวจสอบว่าในผ้าที่ใช้ไม่มีฝุ่นผงหรือเม็ดทราย เพราะจะทำให้คุณสมบัติของสารเคลือบฟิล์มเสียหายหรือลดคุณภาพได้ครับ